เราปาปูเกียงเราปาปูบ่ได้ให้เป็นผู้น้องบ่อยู่เป็นคนสิไปตัวเดียวตายละมองเอานา ไปน้ำพี่น้องพ่อ โอละนอ นอ ว่าคนเอ่ย ท่านหนึ่งอาจจะฟังเอาเด้อจะอยู่โบป่ารับประพันธ์บ้านนวลอยู่โบป่ารับประพันธ์บ้านนวลเออคำในพอตะนนจงกิ่งมาดียาบุญว่าลาตนว่าลาตนบ่เรียนโกเพียงการพี่หันขึ้นหน้าไปตามาเห็นพระสิงห์พระทรงเก่งพระสิงห์ทรงโลกไว้สิงห์ทรงเก่งพระสิงห์ทรงโลกไว้ เดี๋ยวนอ เดี๋ยวนอผู้หญิงไว้ไว้มามีหุ่นสมองเบิ้งององเบิ้งองเก็บออกมาน้องนวลงามละไม่สวยสุดตะบะนุ่งสวยสั่ง วานฉันเข้ามาชื่นใจ วานฉันบานเข้ามาชื่นใจ หวานใจละเขามอง การสอนเราไม่มอง การสอนเราไม่มอง ตอนไม่โกงตัวคนมอง ไปรอนตะตอนส่งส่ง ไปรอนตะตอนส่งส่งละจะลงเอาเครื่องสูงของรอ แกนออกที่เธอฟ้อนลำขาออกที่เธอฟ้อนลำพอคำคำมาฟ้อนสวย พอเคยเห็นหน้าผู้ใดมางานทอเคยเห็นหน้าผู้ใดมางานทอสาเดนอสาเดนอได้มาพบกับน้องหญิง เนื้ออ่อนวันเนื้ออ่อนวันเราก็พอสิ้นพอสมัครสิ้นกี่ละเป็นกันใส่ยังมาถึงกูนาไม่วางต่างงานกู กูนาไม่วางต่างงานกู ขอดึงพี่ขอดึงตรงตกหนาไม่ยาพอ โทษทะเลโทษทะเลโทษมองสูงยาดูลูก บอกงานละบอกมันเพื่อความหลับไปอ่านกระตัวคงเย็นกระทันใจจากว่ามันเกิดไป เด็กคนได้หันตามีคนมาตีเอาหลังใจ ห่างแก่ไทยห่างแก่ไทยรักเอาหัวตัวสีวันลุกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลำมาลองตัวมันมองตอนเต็มมาลองสิ่งสมัย ตอนเต็มมาลองสิ่งสมัย เดือคำเดือคำลุกไปเหมือนสุขมาลองมาตรงใส่ป่าพาไปนา พาไปนาฟังพี่ร้อน มานั่งนามาจะตาสองคนละคนละลองพันเป่ามาเจอกันเข้าไปยามเดี่ยวเกี่ยว เจอกันเข้าไปยามเดี่ยวเก เด้อคุณเอ้ยสี่บ่ได้หลังหน้ามาพี่สิบ่เจอ พี่เจ้านั้นพี่เจ้านั้นสิตีว่าอีน้องชุยพี่เจ้านั้นสิตีว่าอีน้องชุยไปกงตาแหงผงสิบ่ลงไม่ลงที่ดับป้าหลอกตาลงลองถึงมาลองสิงสมบักโยมดอกยางสีอย่าบอกกันอย่าบ่นายมันหมองบนเพียตะเบาสันสันโซพี่นั่นโซพี่นั่นอย่าไปหันห้องจีบอย่าไปติดเก่าหลายจะไปแฟนทางใจมากี่เท่าเมาหัวมันนำมุน เท่าเมาไปหัวมันนำมุนเจอคำแต่ยาไปที่ถอดสามสิบห้าถึงขี้ถึงสู้เจ้าเบงสู้เจ้าเบงละมันสิเก่งป่านตันมาจากทางไทยแล้วเจ้าลุงชาวนาไปขี่หวยก่อนจากมันว่าพอนี่นายมาไปน้ำมู หาหนึ่งอาจจะฟังเอาเด้อจะฟังเด้อพี่ฟังเอาเด้อพงเอ๋ยพงสื่อพงเด้เนาะสมพงเด้เนาะมาพรเด้เนาะเออประหยัดคอยพีช ฟังเอาเด้อพงเอ๋ยพงจะฟังเด้ออายก็ฟังเด้อไทยไทยผู้ดีขอทีไปเด้อคนเด้อโอ้คำเอ๋ยสาธิตเดี๋ยวจะเขาว่าเที่ยวไทยไปยังเที่ยวนั้นละเกี่ยวนั่นละเกี่ยวกับพ่อใดเรื่องให้เป็นเรื่องน้ำฟังยาสิเป็นนางฉันได้ดังคงคงหน่อยการดูนั่นอะไรเด้อไอ้พ่อพ่อตายเก่ง เด้อครับเอ๋ยโมดเอาเด่นของสู่บนลายก็ตาเกี่ยวนั้นละพี่สมพงพี่สมพงเกี่ยวดันยืนกันว่าลาพ่อนอนลาเสียงสังก็เสียวที่เจ็บก็ตำป้านาคนกีเว้ากันเด้เว้ากันเด้กันเด้สั่นอย่ามาไก่เด้อนำหมาโฟงใส่หนาเป็นปอบเลยเด้ เว้ากันเด้กันเด้สั่นเก่งก็ตะบนปากว่าได้เด้อคนดีผมทำไม่ก็เพราะเสียทีมาเป็นคนไม่ดีสดตะเดเพียงเจ้านั้นเพียงเจ้านั้นละกันว่ามาอาจารย์สิปฏิสุวรรณบุญพอจะตาละก็บุตรบาสังพระอาจารย์ตะฟังพร้อมแล้วไปแต่งเนื้ออาเพิ่นฟังฟังพร้อมแล้วไปแต่งเนื้ออาเพิ่นฟังเด้อครับแต่ยาสิตั้งผู้ถามข้าวหน้าเลิกงานลุกจากหานลุกจากหาไปหันงอนมาหาไปคนละคนกลับไปหากันยามเศร้าเจ้าสติเจ้าสติจะไปบ้านเจ้าสาวนางน้องก็ไปบ้านข่อยเป็นมาลำซ้ำซอยไปจ่อยคนละทีเออคนเอ่ยคนผู้หายสิจากคนผู้ดีไปละเด้อมือนี้จะหันหน้าเอาเดี๋ยวเกี่ยวนี้จากแค้นแน่นอน คนผู้หายสิจากคนผู้ดีไปละเด้อมือนี้จะหันหน้าต่อแต่ลงสิ่งใดบ่แม่นย้อนคงขลงมาสังฟังคนสติไปเข้าจะไปไปเปิดเดือดอารมณ์เอาเวลาถึงนาทีอดตาจากก็พี่นางไปยอมแม่เด้อคนดีหอมแต่เด้อห หอมแต่เด้หอมแต่เด้หอมแต่เด้แต่เทไฟเจ้าดีนางอารมณ์เรา สาวนางลำสาวนางลำสีมาลุมตุ้มตัวกันมาตัวสีขาวบอกผู้งามคนกับประสงค์กันเพียงหนึ่งปนี้นางน้องได้ดื้อท้องทาง มักบอกมักเกี่ยวสะพานหอแกมักบอกมักเกี่ยวสะพานหอแกพวกหวานคอยอยู่น้ำยอดจำเหล่ยอดจำเดี๋ยวก็เกี่ยวนี่โอ้แต่นางนี่คือที่ตอบแทนจุดเอาให้สมยศพี่สักดินาบอกตรงสมยศพี่สักดินาบอกตรงพี่ใจลำพี่ใจลำแม่เสือน้ำคือสาวนางหนองพี่แม่น้ำเก่าเจ้าพ่อหวานเจยคือเสื้อซัดมือเสื้อซัดมือก็คือจักรยานตาแต่เราเป็นเท่าไทยบอกไม่เกี่ยวหยอเพียงสีดำหมอเป็นไทย เออคำเลยคนกูหักสิจากคนกูดีละเด้อเสียหน้าก็แต่ลุมสิ่งใดบ่แม่นย้อนลุมก็ลุมเนี่ยสังทางคนสักสิคำจากไปแต่ว่าเกิดอะไร เพราะเวลาจบในพี่วัดสาจากกะปีสามจากปะจอมเนี่ยเดือคนดีหอมแต่เดหอมแต่เดแค่เดไฟนางอนงเรา สาวนางน้องสาววันน้องเมียวันน้อง เมียวันน้องสีมาลุมตุ้มตัวกันงาตัวสีขาวบอกผู้งามคนกับประสงค์นำเพียง เพียงนี่หัวปานนี้นั่งน้องได้ดื้อทองทางไป มักวงมักเกี่ยวสะพานหอยแก่พวกหวนคอยอยู่นำยอดจำเดยอดจำเดี๋ยวว่าเกี่ยวนี่อาโหแต่นางนี่จุดที่ตอบแทนจุดเอาให้สมยศพี่สักดินาบอกตึง สมโอ้เจ้าก็หันมาไม่ค่อยเกี่ยวดีเนี่ยค่อยเขาวิ่งต่อเลยเว้ย สมยศพี่สักดินาหากบอกตึงสาวน้องลำชายลำแม่เสือน้ำบือสาวนางน้องพี่แม่น้ำเก่าเจ้าก็หวานจอยเอาไว้คือเสื้อสั้นมือเสื้อสั้นมือก็คือนักการย่างตามแต่เราเป็นเท้าไทยบ่ไม่กินเกี่ยวหยอดเพียงสีดำหมอเป็นไทยคือ ได้บ่ ได้บ่ได้บ่สั่งเด็กถืออาภาสังผู้จันน้องพวกจันน้องบอกมันขอกระตาคนขอผู้บุญหลักกุศลเนี่ยถ้าเกิดคนคุยว่าจังไดคำก้อนทองของเดียวก่อนไอ้คำก้อนทองของเดียวก่อนคือคุณพี่ขั้นพี่บ่มักหนองจังไรตีเลยพี่เจ้านั้นพี่เจ้านั้นสัมมาเปยเราเปยเปยเจ้าเปยเปยเลย แนมน้ำหมอลำแต่บ่ จังสั่นพี่เขาว่าตาผสมคิวแนมน้ำเสือบ่ลำตา ตาจังว่าตาผสมคิวแนมน้ำเสือบ่ลำละแหงเกี่ยวแต่คำมาโลน้ำเงินนอกจากโลกอ่อนมาเที่ยวเกี่ยวแต่คำมาโลน้ำเงิน จะโลพอเดียว แม่เจ้าสิเอาที่แม่เออเอาเอาขอบคุณ
ให้เป็นลูกน้องแม่จะเคิงก่อน เฮียนลำเกี่ยว อันนั่นหลวงปู่ให้ ลอยหนึ่งเพิ่นลูกเพิ่นให้ลูกให้เต้าวังหันเนาะ หนึ่งศูนย์หก ว่าเอาดอก เออออกตัวอ่ะเกี่ยวกับลาแจ้งค่าสอง จ้า โอละนอ อ่อนอ่อนในแก้มเจ้าอ่อนอ่อน ยังมาถามน้องก่อนอย่าสิเฝ้าเอาเมีย เป่าซ้ำซักซ้ำเสียน้ำแต่แต่ผู้สาว ขาขาวขาวตาดำดำมันจากลูกจากคำก็เลยต่อยออกมาว่าเป็นตา โอ้ยละนอ ที่เป็นตาเดียนลำเกี่ยวน้ำบ่นอ พี่ชายเอ๋ย เอาเด้อนี่กันฟังเด้อไอ้ไว้ฟังเสียงเว้ามันสังมาอย่างเจ้าเรา เจ้าเราเบิ่งเด้อชายเอ่ยสั่งมาดีลาวเอาทางลาวแม่นแล้วเว้าต่ออายต่ออายชายพี่บ่หวังดีเหลือเห็นเด้อเจ้าสาวนางมากไปแล้วหอยคอยสิ สินเลยสินสั่งบ่มาสู่คำจำใส่มาห่วงเบิ่งเด้อชายเอ่ยโอ้ยเด้นอมากเป็นครูหลวงว่านอนโอดหอมหนาวคอยมักเจ้ามันมักจริงจริงจังสมพงเอ้ยคอยมักเจ้ามันมักจริงจริงจังมักทั้งดังเจ้าคอบังผิวมักทั้งผิวทั้งเนื้อขาขาขาแข็งโอ้ยนอนพี่ทั้งบักแข็งบักเต้าของเจ้าอยู่สวนทุกสิ่งล้วนมักกะแลงที่ขอทุกสิ่งล้วนมักกะแลงที่ขอมากทั้งดอเทิงจ่าทั้งยาเทิงทอทั้งดอเทิงจ่าหมูกะนาแนวนี้มักมัดสูงหัวไว้น้อเปิดเสือเพื่อจะปาแก้วเบิ่งเดืออามเอ่ย แก้วจางแม่ก้อนแก้วแก้วเที่ยวเอากินอ่อยอ่อยกินเหล้าเอาอุ่นเป็นอย่างชายอ่อยกินเหล้าอ่อยเอาอุ่นเป็นอย่างชายมักไปเดนี่กันแม่ส่วนมักพักหายพ่อฟังทำลงทำอุ่นรู้ตุนน้องผู้ไฟน้ำตาจอยยัง ย่อยยัง ย่อยยัง ย่อยยังเอาเป็นยังแล้วอาย อยู่มัมเห็นบางกรรมแม่นขี้ลีคือดังยี่บ่ซอที่บ่เอาไปนอน เก่าไก่สันบ่บา บ่บาก็จะกลับมาทำนี่ก็ตามใจอายพี่บ่อยเฮ็ดซ้ำนี่สิไปตีซ้ำใดไปตีซ้ำใด ทุกมือนี่มาสั่งนักผัวเก่าทุกมือนี่มาสั่งนักแค่ผัวเก่าที่อยากอายผัวคนอะไรก็เป็นหาย เป็นหายก็จะอายสาวบาทก็ตามที่ให้พี่คิดเขียนบ่แล้วอายสาดก่อนกำเบนเฮานี่เป็นตะกูนานกทุกป่าดงพงใหม่ พงไม่พอเบิดวันสามคอยไฟลามใหม่ป่า ใหม่ป่าใหม่เข้ามาไกลๆพี่ชายเราก็จังได้ โอ้ยนอพี่โอ้ยนอซ้ายอายยังบอกให้น้องมาเศร้าหน้าหาเอาอยากสั่งคอยมันไฟล่ามใหม่ป่าเขาเข้ามาใกล้ๆพี่ชายเราว่าจังได้ พี่ยังป่าน้องใบกับลูกก้อนลูกผีพี่บินหนีไฟล้น ไฟลุกมันลวกล้นพ้นหอดมีนางนอนตายกลางท่านั่งกับลูกตอนโอ้ยนอพี่ตอนผ่านมาแต่กี้ลืมบอกพี่ชายหรือหักอายยิ่งเก่าเข้าหลังเป็นนั่นละ หันละเป็นตะสังแท้นอคนกระสังว่าสนกันสั่ง ข้าเป็นกาดำลอยลอยเหตุลอง ไปลองไม่สีอ้อมหาก้อนไปไหลลองลอยทะเลก็คิดเห็นบ่ดีพี่ชายลองลอยเพตามนี่กระแสบางเมินเมนาทีที่ สไลด์น้องเราอยู่บ่เป็นทางโอ้นอพี่บัตรมาเป็นหมอลำลืมแล้วบ่แล้วเจ้ามาซื้อเบา กำจองเวรจังได้ห่างไกลกันกำจองเวรจังได้ห่างไกลกันคือพระจันทร์ดวงนกกระต่ายคอยบอกกองหกสมพงษ์เอ้ยชาติหนึ่งน้อเฮาได้ว่าสมใจอายุเจ้านาคุณสมพงษ์เจ้าคือผู้น้องคือบัวก่อนหลาสัญญาไว้ที่เอาครั้งแรกเจ้าพ่อแม่คุณลางครั้งแรกเจ้าดอกพ่อแม่คุณลางอยากได้นางเป็นเมียจังสีดีดีนางทั้งสองพากันเอินเป็นดอกสองไฟอายยังบอกให้น้องมาเศร้าหากยาเอาพี่ก็ยังได้เบาให้น้องก่อนปฏิบัติน้องนี่บ่ขัดทิ้งใจอย่างใดพอน้อง พอน้องก็อยู่สวนมอนนอกหัวคอยพี่อยู่พี่นั่นคือผู้ลูกก็ยังได้รับตอนคอนผ่าเกี่ยวไป อีกอย่างหนึ่งคิดเห็นบ่แนวไทย จากไทยก็เข้าอยู่สวนม่อนสองเฮานอนคุยกันดอกคำขึ้นแรงคอยพี่ก็ยังอ่อยอ่อยน้องสองเฮาอย่าได้ห่างได้ห่างท่านนั่งตายพี่กับมุดวัดเนียนที่ดาว ต่อแต่นั้นให้เฮาเรากลับเมืองแม่นี่กับเรื่องขัดใจไปไหลหนีตีขาหามาน้ำเสียเนื้อเสียถึงไว้พอโอ้ยน้องพี่ให้บัวหนีจากบ้านเลยยานะน้องได้ออกจากบ้านอยู่หอหอนทั้งไปตัดสินใจว่ากูตายแน่นอนเขาแน่นอนเขา สิไปหาพี่พระจนใจเกียรติตาว่าเหลือคำเอ่ยเพิ่นที่ดีขาตายแล้วส่วนใจน้องกระทน นอนได้มันเอาอังในสมองคนหัวฟองคนหัวลุกน้องกะหักดอกไม้เทียนบูชากราบปัญหาสามที่ดอกใสขวัญจันเจ้าอุ้ยเดนอขอให้ขวัญจันละเอานางไปใส่สวงจวงกันฝากอีนางหนาเบาตายส่วนว่าอ่านได้ยินเบาของนางเลยสิหวังใจตามนั้นสัญญาไว้ หวังละที่ใจน้ำสู่จะอำลาอัวคาเว้าเดี่ยวเด้อเว้าแล้วจับมีดมาจ่อใส่คอบ่สาฟ้าเท่าเราตาย เอาเด็กเครื่องก่อนก็เอาล่ะคือว่าคือว่าเป็นตาล่างเป็นลูกศิษย์ว่า คืออยู่ติเอาแต่ละหลวงพ่อหลวงพ่อสุวรรณพ่อเพิ่นว่าอยากให้แม่ลำนางสามหลวงพ่อเฮาเนี่ยหลวงปู่เฮานี่ล่ะ ฟังคันเพิ่นว่าอยู่สิให้ลำอยู่บ่ เอาสั่นลำกัน ไปไปแม่ลำลำนางสาบให้เขาฟังแม่ว่าซั่น บ่จ้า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  โอ้ยเอาเอากองหน่อย